สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับ KRUSAIFA ก็มีเรื่องหมาหมาเอามาเล่าให้ฟังนะ <laughs> เรื่องนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมารับฟังกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KRUSAIFA ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ KRUSAIFA นั้นมีเรื่องหมาหมามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ KRUSAIFA นั้นไปประสบมาตอนไปแข่งกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมที่ผ่านมาที่ KRUSAIFA ได้เหรียญมา 3 เหรียญทองกับ 1 โล่รางวัลนะครับ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปในช่อง YouTube นี่แหละนะแต่ว่าอยากจะเอามา อัดเป็นคลิปแล้วมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งในเรื่องหมาๆนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า KRUSAIFA เนี่ยไปแข่งกีฬาใช่ไหมครับ เดินทางไปก่อนเนี่ย2 วันไปกาญจนบุรีเพื่อไปปรับสภาพไปเตรียมตัวนะ พอไปถึงก็หาที่พัก จริงๆมันจะมีที่พัก อยู่ที่หนึ่งแล้ว นะซึ่งมันใกล้สนามแข่งจองไว้ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเดินทางไปเร็วแล้วไปถึงก่อน ก็ต้องหาที่พักล่วงหน้านะก็ search Agoda นะครับแล้วก็จองมาก็ได้ที่หนึ่งห้องสวยมากนะครับ แล้วก็ประทับใจมาก KRUSAIFA ก็พักคืนหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะนอนในคืนแรกเนี่ยก็บอกนักเรียนไว้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องตื่นตั้งแต่6 โมงเพื่อวิ่งนะเราต้องเตรียมตัวให้ปอดเนี่ยขยายไปวิ่งให้ได้เหงื่อให้ร่างกายเนี่ยหลังจากที่ KRUSAIFA เนี่ยขับรถหลังจากที่นักเรียนเนี่ยนั่งกันมานานนะครับจะได้ขยับร่างกาย ก็นัดแนะก็นอนตื่นเช้ามา KRUSAIFA ก็รีบล้างหน้าเรียกนักเรียนเตรียมตัวเปลี่ยนชุดนะจะต้องออกไปวิ่ง ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะเดี๋ยวหลายคนว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลกอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่ว่า มันเป็นเรื่องของความเป็นครู แล้วก็ความเป็นภาวะผู้นำ เป็นภาวะผู้นำที่จะต้องพานักเรียนเนี่ยไปอาจจะไปเจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึงที่อาจจะเป็นอันตรายต้องคอยระมัดระวังอะไรเงี้ย ซึ่งเราเนี่ยควรเป็นครูนะครับ ถ้าไปเผชิญสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย จะต้องทำตัวอย่างไรอะไรเงี้ย KRUSAIFA ก็ ปลุกแล้วก็พาออกมาหน้าที่พัก แล้วก็มายืดร่างกายนะหมุนข้อต่อหมุนเอวหมุนเข่าหมุนคอหมุนข้อเท้า เพื่อให้มันมีความพร้อมหลังจากที่เรานอนมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงขับรถมานาน หลังจากที่วอร์มจนได้เหงื่อแล้ว ก็บอกนักเรียนว่าเดี๋ยวครูจะพาวิ่งนะระยะประมาณ 3 กิโลกะว่าจะพาวนและกลับมาที่ห้องพักแต่ว่า KRUSAIFA ก็เอามือถือไปด้วยเลยก็ เช็ค GPS แล้วดู GPS แล้วก็โอเคอ่ะพร้อมก็พาออกวิ่งนะครับซึ่งที่พักเนี่ยที่จองจาก Agoda เนี่ยมันอยู่ข้างในนะมันอยู่ข้างในรอบๆก็จะมีนา มีทุ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นซอยสักระยะหนึ่งก่อนที่จะออกไปถึงถนนใหญ่นะครับ KRUSAIFA ก็พาออกวิ่งไปซึ่งสิ่งที่จะต้องเผชิญ ให้ทุกคนทายครับว่าต้องเผชิญอะไรครับ ลองทายกันดูสิทายในใจก็ได้ตื่นวิ่งตอนเช้า สิ่งที่ต้องเผชิญเลย ก็คือ หมาครับ หมาเพียบมากหมาเยอะมากนะมีหมาแบบบางจุดเนี่ย3ตัวบางจุด4ตัวบางจุด5 ถึง 6ตัวนะครับบางจุดตัวเดียวโอ้ยสบายนะครูสายฟ้าเนี่ยวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งมาแล้วเจอเลยวิ่งออกมาจากบ้านก็มีนะนอนอยู่นิ่งๆคือไม่รู้เลยอยู่ๆวิ่งออกมาคือสำคัญมากตอนนั้นคือยังไม่แข่งถ้าเกิดนักเรียนถูกหมากัดโอ้โหแย่เลยเราใครก็อายแถมอาจจะไม่ได้แข่งอีกนะแต่จริงๆแล้วครูสายฟ้าเนี่ยวางแผนไว้ก่อนแล้วคิดไว้ก่อนแล้วว่ามีโอกาสที่จะได้เจอแน่นอนนะครูสายฟ้ามีประสบการณ์จากการแข่งขันเยอะมากนะครับมีโอกาสที่ได้เจอและเจอจริงๆครับหลังจากเจอปุ๊บนักเรียนก็วิ่งตามหลังครูสายฟ้ามาพานักเรียนไป2คนนะครับครูสายฟ้าไปแข่งแล้วก็มีนักเรียนอีก2คนไปแข่งด้วยนะซึ่งนักเรียนไม่ได้เหรียญไม่ได้อะไรกลับมาหรอกนะครับก็เพราะว่าเขายังใหม่ในวงการของกีฬาวูซูนะแต่ว่าไปแล้วก็ถือว่าแสดงได้ดีแข่งขันได้ดีนะครับเป็นที่พอใจเขาใหม่มากเขาไม่เคยเล่นกีฬาอะไรกันมาก่อนเลยเป็นแบบว่าโอ้โหพาไปรอบนี้คือปั้นกันนานมากนะแต่ก็พาไปแล้วไปเผชิญหมาก่อนเลยยังไม่ทันแข่งนะพาไปวิ่งตอนเช้าเผชิญกับหมาพอเจอปุ๊บนักเรียนก็ตกใจนะมันวิ่งออกมาเร็วมากครูสาวก็หยุดบอกหยุดหยุดแล้วครูสาวก็ยืนจ้องเลยนะครับยืนหมาก็ออกมาแล้วก็หยุดนะไม่ได้มากัดนะครับครูสาวก็หยุดนะแล้วก็บอกนักเรียนว่าเดินตามมาเดินตามมาพอเดินนะครับเดินมาถึงระยะเดียวกับหมาเนี่ยครูสายฟ้าบอกนักเรียนเดินไปเดินไปช้าๆนะส่วนครูสายฟ้าเนี่ยก็จะต้องเดินไปด้วยแล้วก็คอยมองหันมองนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเคยได้ยินคำโบราณไหมครับหมารอบกัดครับหมารอบกัดพอเราพ้นเนี่ยมันจะแหวงกัดเราได้เสมอนะหมาพวกนี้เราจะเดินแล้วก็หันหลังบอกเอาวิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ยวิ่งไปเรื่อยๆนะบางคนตกใจวิ่งเลยนะถูกหมากัดมาเยอะแล้วแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอย่าวิ่งครับต้องเดินเดินแล้วครูสายก็จะคอยหันมองให้นักเรียนคือจะละสายตาไม่ได้มีโอกาสที่จะโดนหมารอบกัดเพราะฉะนั้นครูสายก็มองมองนะครับแล้วก็เดินไปด้วยพอพ้นระยะนะเราก็อาจจะยังมองอยู่ตลอดนะแล้วก็บอกเรียนอ่ะไปวิ่งต่อไปได้แล้วพอพ้นระยะมันก็ไม่ตามนะมันก็หันกลับเข้าบ้านเนี่ยต้องเจออย่างนี้บางจุด2ตัวบางจุด3ตัวแล้วก็ทำอย่างนี้ตลอดนะบอกหยุดนิ่งนะไม่ต้องตกใจนะเอาเดินไปเดินไปถ้าจุดไหนที่ดูแล้วดุมากพอเราจะหันหลังกลับเนี่ยมันทำท่าจะเข้ามาอีกนะบางตัวนี่ตามไปไกลมากนะครับเราก็จะมองนะดูตัวไหนดุนะอาจจะบอกชี้ไปเลยนะบอกเข้าบ้านไปเลยนะเข้าบ้านไปเลยนะคุณจะบอกเงี้ยไม่รู้หมาใครแหละแต่ก็บอกว่าเข้าบ้านไปเลยนะบางตัวเนี้ยไม่มีบ้านหรอกนะอยู่ข้างๆนี่แหละก็บอกเข้าบ้านไปเลยชี้ไปเราต้องแสดงลักษณะให้สัตว์เนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยเราเองก็อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าหมาเข้ามานี่โดนเตะก่อนแน่นอนนะถ้าเข้ามาปุ๊บโดนเตะเลย เรามองแต่ว่าไม่มีตัวไหนนะไม่มีตัวไหนเข้ามาถึง ได้สักตัวหนึ่ง ก็วิ่งออกถนนใหญ่ แล้วก็มาจบที่นี่ มาจบที่ก่อนจะถึงก่อนจะเข้าห้องพักมีอยู่จุดสุดท้ายนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก่อนยืนอยู่ นะดูแล้วดุแน่ตัวนี้ นะแล้วก็ไกลๆ ไปอีกสักระยะจะมีอีกฝูงหนึ่งเลย5ตัวเลยไอ้นี่ตัวหนึ่งเป็น6ตัว นะครูสายฟ้าไอ้ตัวนี้ดูแล้วเอาเรื่องดูแล้วเอาเรื่อง นะแต่ไม่ถอยนะครูสายฟ้าวางไว้แล้วว่าไม่เอาอะเราไม่ถอยนะวิ่งมาแล้วก็คือวิ่งให้จบนะแต่ในขณะนั้นคือต้องคิดไปด้วย นะ แต่เราก็ไม่แสดงออกในเรื่องของความตกใจให้นักเรียนเห็นนะเพราะว่าเราเองครูสายฟ้าเองนำนักเรียนมาแล้วมาไกลบ้านจะมาให้โดนหมากัดก็ไม่ได้ในขณะนั้นก็คิดนะว่าเอ๊ะ ไอ้ตัวนี้ดูแล้วลักษณะมันดูน่าจะดุนะแต่ก็ยังพาเดินไป เดินไปเรื่อยเดินไปใกล้เลย นะไม่ถอยไม่ยึกยือเดินมาเอาเดินมาเดินตามมาครับ แล้วก็หยุดมอง หยุดมองเลยไปยืนใกล้แล้วก็หยุดมองดูไว้ว่าจะเข้ามากัดหรือจะมีทีท่าว่าจะเข้ามากัดทำร้ายหรือเปล่าปรากฏว่ามันนิ่ง แล้วก็มันก็วิ่งขึ้นไป หาอีกฝูงนั่นแหละ แต่ภาวะแม่มันไปรวมตัวกันหรือเปล่าวะคราวนี้ อาจจะเจออีกคำหนึ่งก็คือ หมาหมู่ เคยได้ยินเปล่าเพราะว่าหมาหมู่ก็คือถ้าตัวนึงเข้าเนี่ย อีกหลายตัวมันจะเข้ามานะโอ้มันไปรวมตรงนั้นแล้วมันอยู่ใกล้กับทางห้องพักแล้วเห็นห้องพักอยู่แล้วเนี่ย คุณสาวก็เดินอีกพาเดินไปเลยไม่วิ่งแล้วพาเดินไป ปรากฏว่าไอ้ตัวที่เจอเมื่อกี้ตัวที่มันวิ่งไปรวม มันไปยืนดัก ไอ้จ่าฝูงอีกชุดหนึ่งไปยืนเอาหน้าชิดกัน เหมือนจะขู่มันทำให้ไอ้ตัวนั้นนิ่งมาเลย คุณสาวก็เดินมาเรื่อยเดินมาแล้วก็มองมองดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆเฮ้ย มันขู่แทนเว้ยมันขู่แทน <laughs> มันขู่แทนคือไอ้รอบๆเนี่ยคือมันนิ่งหมดเลยนะคือไม่มีตัวไหนทำท่าว่าเฮ้ยจะเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อย ครูสายฟ้านึกตลอดว่าขออย่าเบียดเบียนกันนะ เรามาจากต่างถิ่นมาเตรียมตัวเพื่อที่จะแข่งขอให้ทุกตัวอย่าเบียดเบียนกันนะแล้วก็มองไปด้วยคือข่มใจตัวเองไว้เราเป็นผู้นำนะไอความกลัวถามว่ามีไหมมีไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นผู้นำเอ็กแล้วก็เอ้ยแหมหมาแค่นี้ มันมีนะเราต้องเตรียมใจไว้ก่อนคนที่ตกม้าตายส่วนใหญ่เนี่ย เก่งนะแล้วก็ไม่ประมาณตัวว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่มันจะพลาดมีโอกาสที่หมามันจะเข้ามากัดได้นะ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเราจะได้เตรียมตัวไว้ มีแผนสำรองไว้เสมอขออย่าเบียดเบียนกันนะขอให้เราได้มาออกกำลังกายในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีก็เดินมาเรื่อยๆนะแล้วก็พ้นมาถึงหน้าห้องพักก็ให้นักเรียนยืดเหยียดร่างกายนะดัดขาดัดอะไรไปก็หันไปก็ยังเห็น อยู่กันเป็นกลุ่มอะนะไอ้ฝูงนั้นนะมันก็ไม่เข้ามาเลยนะ อันนี้ก็คือเรื่องหมาที่จะเอามาแชร์ว่าเฮ้ย ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะเมื่อเราเองมาเป็นผู้นำครูสายฟ้าเนี่ย ถูกฝึกมาอีกครั้งหนึ่งคือเราเห็นแบบอย่างมาจากอาจารย์ของครูสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคือท่านเป็นคนอย่างนี้จริงๆท่านเป็นคนที่ใจกล้ามีอะไรก็คอยแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเจอปัญหาอย่างนี้นะ เราต้องเข้านะถ้ามีเรื่องกันจะเข้าไม่เข้าอย่ามายึกยักจะเอาเรื่องเดี๋ยวอะไรเงี้ยไม่มีอย่างนั้นนะคือถ้าจะเอาเรื่องก็คือเอาเลยนะไม่ต้องมาลีลานะครับ ซึ่งครูสายฟ้าได้ฝึกจิตใจเนี่ยเยอะมากนะจากอาจารย์ของครูสายฟ้าเนี่ยแล้วพอเรามาถึงวัยที่เราต้องเป็นครูเป็นอาจารย์เองเนี่ยถึงได้เข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยคนเป็นอาจารย์มันต้อง เก็บความกลัวแม้ว่าเราจะมีความกลัวนะแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญกว่าความกลัวคือนักเรียนตรงนั้นแล้วเราไม่สามารถแสดงออกให้เขาเห็นได้นะ แล้วครูสายฟ้าก็นำมาเอาเรื่องหมาพวกนี้มาปรับประยุกต์ใช้นะเจอมาหลายหมาแล้วไอ้แบบนี้ครูสายฟ้ามีประสบการณ์จากการแข่งขันกีฬาเนี่ยเยอะมากนะแล้วก็เอาเรื่องหมานี่มาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะบางทีมันทุกข์มากนะ แล้วเรามีทีมงานเนี่ยเราก็กลัวว่างานนี้จะไม่ประสบความสำเร็จบางครั้งเนี่ยกับน้องฝึกสอนตอนนี้ที่ครูสายฟ้านั่งถ่ายอยู่ก็คือโต๊ะของน้องฝึกสอนนะคุณครูฝึกสอนจากราชภัฏนะ <laughs> ลูกเป็นรุ่นน้องครูสายฟ้าเองนะ ก็บางทีก็ต้องเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าในงานพวกนี้เราสามารถช่วยกันทำได้นะโอ้งานมันใหญ่นี่แต่ว่าบางทีก็ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเก็บความเครียดไว้ นะไม่แสดงออกมาครูสายฟ้าเป็นคนที่เก็บ เวลามีเรื่องเครียดอะไรไม่ค่อยที่จะโพสต์หรือจะบอกใครนะแล้วเก็บแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาก็สามารถนำมาประยุกต์ได้สำหรับใครที่ตอนนี้อยู่ในฐานะที่ เริ่มจะต้องมาเป็นผู้นำในการตัดสินใจอะไรเงี้ยก็เอาไปฝึกได้นะครับ ในเรื่องของการสังเกตในเรื่องของการเตรียมแผน นะในเรื่องของการประมาณ ตนเองว่าเราทำได้แค่ไหนสุดได้แค่ไหนอะไรเงี้ยก็เอามาประยุกต์ได้ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการพัฒนาความสูงหรือการออกกำลังกายอะไรเลยนะแค่เอาเรื่องหมา ในการตอนไปแข่งกีฬาเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันสนุกสนานนะก็อย่าไปคิดอะไรมากนะนานๆได้มาลงคลิปทีนะครับก็ถ้าใครชอบเรื่องหมานี่ก็ ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้กับครูสายฟ้ากันก็จะดีมากนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยติดตามก็อยากจะพัฒนาความสูงอยากจะออกกำลังกายรูปแบบต่างๆก็ไปดูคลิปเก่าๆของครูสายฟ้าได้นะครับมีคลิปที่เป็นสาระเนี่ยเยอะมากนะก็เอาไปแชร์ต่อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวคลิปหน้ามีความรู้อะไรก็จะเอามาแบ่งปันกันอีกนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเพราะว่านำนักเรียนไปแข่งขันกีฬา3วันนะเจอฝนโอ้เสียงหายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและฟังมากนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย